อันนี้ขายมาได้นานหรือยังคะพี่
ประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วค่ะ
เกือบปีหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรอะคะพี่
ใช่จ้ะ ก่อนหน้านี้ตอนแรกขายเป็นติ่มซำค่ะ
ติ่มซำแล้วสูตรตัวนี้ยังไงอะคะพี่ไปแบบคิดปิ้งยังไงอะคะพี่ไอเดีย
ใช่จ้ะ ลองทำกินค่ะแล้วก็ปรับปรุงสูตรเอาเองค่ะ
ลองทำกินก่อน อ๋อ
ใช่ดีคะพวงละ10 บาทจ้ะ
เอา7พวงไม่ใส่กระเทียมกับพริก
ได้ค่ะ
ชุดแล้วก็อีก7พวงใส่กระเทียมกับพริกค่ะ
อันนี้เป็นคิวนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็
5 70 35 35 70 140 140กับอีก90
230
จ้ะอันนี้
เป็น4พวง
ลงไปแล้วค่ะ
ได้จ้ะพริกกระเทียมใส่ได้ไหมจ๊ะ
อันนี้ของเรานะคะ
ค่ะ สักครู่นะ096
หมูนุ่มอ่ะ ไม่แปลกใจที่ลูกค้าเยอะขนาดนี้ บอกเลย เด็ดจริงค่ะ อีสานแท้เค็มนัว เด็ดอะพริก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักอยู่กันที่ชลบุรีค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะคะ ที่นี่ของกินเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ตักเห็นร้านนี้หมูพวงน่ากินมากอ่ะ เป็นบัตรคิวด้วยนะคุณผู้ชมดูดิเนี่ยน่ากินมากเลยของให้เป็นพวงอย่างเงี้ยราคา10 บาทนะคะ เนี่ยน่ากินมากเลย หมูพวง10 บาทนะคะข้าวเหนียวถุงละ5 บาทนะพ่อค้าทอดให้ร้อนๆแบบนี้เลยเขาจะมีแบบน้ำพริกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม มีนรกพริกเผาปลาร้าซับ นี่ เดี๋ยววันนี้ตักพามาชิมร้านนี้กันค่ะ ดูนี่ อันดับแรกเราไปจับบัตรคิวก่อนไปเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะไปค่ะ
ชื่อเดี๋ยวนะจ๊ะ
น่ากินมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ตักอยู่หน้าศาลชลบุรีเลยนะคะสวัสดีนะคะพี่สวัสดีค่ะ
15 2นะคะ
อ๋อที่ร้านก็จะทอดให้แบบออเดอร์เลยต่อออเดอร์เลยค่ะ พวงละ10 บาทนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะเดี๋ยวจดคิวให้นะคะนี่จ้ะขอบคุณค่ะระวังนะคะ
น่ากินมากค่ะคุณผู้ชมจะมีพริกมีกระเทียมให้นะคะ
ของด้านนี้กี่พวงจ๊ะ
ค่ะพริกกระเทียม
พวงละ10 บาทนะคะจดออเดอร์จดบัตรคิวทางด้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
จ้า ตอน 40 สักครู่นะคะ
แล้วมันก็ไม่กินเดี๋ยวนี้มันกินย่างแล้ว
นี่จ้าเดี๋ยวบัตรคิวด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
จ้ะ กี่พวงจ๊ะ
มีหมูอย่างเดียวใช่ไหมคะพี่
94 ค่ะ5
ค่ะ
พวงนะคะพริกน้อยนะคะ
อันนี้เรามาซื้อได้ตั้งแต่กี่โมงอะคะพี่
ประมาณ4:30ครับ
4:30
5 โมง
สักครู่นะจ๊ะ
ทุกอย่าง
อยู่ดึกไหมอะคะ
ตอนนี้
จนกว่าจะหมดนะครับประมาณทีที่ว่า2
00 จ้ะ
ทุ่มกว่า
ใช่จ้ะแป๊บเดียวค่ะ
ไม่เกิน4 ทุ่มโอเคค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ส่วนมากประมาณ
จ้ะสักครู่นะจ๊ะ50 บาทจ้าแป๊บนึงนะคะ
2 ทุ่มก็น่าจะหมดแล้วค่ะ
ได้ค่ะ คิว11นะจ๊ะ50 บาทจ้ะ
นานเท่าไหร่ที่มา
ประมาณ10คิวกับพี่เตาเดียวแป๊บเดียวค่ะ จ้าได้จ้ะ
แค่เตือนแม่นะเดี๋ยว
นี่จ้า
ไปแล้วไปเลย
น่ากินมากค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ชึบ
ของหนูอยู่ไหนเมื่อกี้
ครับ
เอาเพิ่มเป็น10ไปเลย
ได้จ้า
อย่าบอกนะว่าได้แล้วพี่
ยังจ้ะยังสักครู่นะจ๊ะ
อ๋อโอเค <laughs> นึกว่าอยู่ทำไมไวจัง
ให้เธอกินถามก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ไอ้ ถ้วยพวกนี้คืออะไรที่อยู่ในสำรับ
จดบัตรคิวทางด้านนี้
ในรูปอ่ะ
อ๋อในร
มันมีเป็นอะไรอะแห้งๆ
ูป มีปลาร้าด้วยค่ะ
จิ้ม อ๋อไป
เป็น
5
จิ้มเหมือนแจ่ว
ปลาร้า
ค่ำ
อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ปลาร้าสับค่ะ
สักครู่นะจ๊ะ
ระวังน้ำมันนะ
ครับยุ่งนิดนึงนะครับ
แล้วเวลาสั่งยังไงถึงจะได้ผัก
<laughs>
อ๋อไม่มีผักเลยค่ะที่ร้านใช่
อ๋อไม่มี
รูปแต่ง
ค่ะ
อ๋อแต่งใช่ไหม
ภาพเฉย
ใช่จ้ะ
เออเราว่าเอ๊ะมันยังไงวะ
<laughs>
น่ากินมากคุณผู้
มันขายยังไงวะ
ให้มันสวยงามไม่ใช่
ชมเลย
อ๋อ
ครับ
ทอดให้แบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
แต่
ต่อสามทั้งหมด6ชุดเธออันนี้3ชุดและอีก3ชุดจ้ะ
3-6 ชุดใช่ปะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวปิว
สองบาท
เอากี่พวงดีคะพวงละ10 บาทจ้ะ
ลอง
เอา7พวงไม่ใส่กระเทียมกับพริก
ได้ค่ะ
ชุดแล้วก็อีก7พวงใส่กระเทียมกับพริก
อันนี้เป็นคิวนะคะ
ช้านิดนึงช้าพอดี
ได้ค่ะ
แล้วก็ข้าว
ครับสั่ง
อื
เหนียว
6 ชุด
มค่ะ
อย่างละเท่าไหร่ดีจ๊ะ
อย่างละหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
เป็นหมูส่วนไหนอะคะพี่
สันคอครับ
สันคอ
จ้ะสักครู่นะจ๊ะ
ปลาสองบาท
ได้จ้ะเอากี่พวงดีจ๊ะ
ห้าพวง
พริกกระเทียมใส่ได้ไหมคะ
ได้
ข้าวเหนียวไหมจ๊ะห่อละ5 บาทจ้ะ
เอาข้าวเหนียวเอาสองห่อ
ได้ค่ะ
และไอ้จิ้มไอ้นั้นคือไม่มีปลาร้าอันไหน
อันนี้ไม่มีปลาร้าค่ะแล้วอันนี้ที่ไม่มีปลาร้าก็จะเป็นพริกเผากับน้ำพริกนรกจ้ะอันนี้หนูแถมฟรีได้
เอานรกเอานรก
ให้นะคะ
จ้า
ต่อออเดอร์เลยค่ะ จับบัตรคิวได้เลยนะคะลูกค้า
นี่จ้าสักครู่นะจ๊ะ
มีกระเทียมให้พริกให้นะคะ
กี่พวงดีคะพวงละ 10 บาทจ้ะ
อันนี้ประมาณ800 กว่าพวงครับ
ค่ะ
โอ้ 800กว่าพวง
ได้จ้าเดี๋ยวจดให้สักครู่นะจ๊ะ
ครับผม
10
เป็นแดดเดียวเหรอคะพี่
เป็นแดดเดียวจ้า
อืม
เพียงอย่างเดียวแป๊บนึงนะจ๊ะ
แดดเดียวนะครับ
นี่จ้ะ10พวงพริกกระเทียมใส่ได้ไหมจ๊ะ จ้ะ จ้ะสักครู่นะคะเดี๋ยวเงินทอนสักครู่นะจ๊ะ
แป๊บเดียวจ้ะ
แป๊บเดียวเองค่ะ
หมูมันแห้งแล้วมันทอดแป๊บเดียวจ้ะ
อืมน่ากินมากค่ะ
5 6 7 8 9ค่ะ
กระเทียมพริกนะคะ
อันนี้เรา6พวงนี้เราไอ้6ชุดนี้เราใส่พริกทอดทีเดียวเลย
อ๋อข้าวเหนียว3ใช่ไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ9 0 0 0 1
เป็นคิวค่ะ
02 03ของพี่
อันนี้ศูนย์อะไรไม่รู้นะคุณผู้ชมเราได้เดี๋ยวเราให้ดูเบสคิว
สักครู่นะจ๊ะ
นี่ค่ะ08นะคะ อันนี้ขายมาได้นานหรือยังคะพี่
ประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วค่ะ
เกือบปีหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรอะคะพี่
ใช่จ้ะ ก่อนหน้านี้ตอนแรกขายเป็นติ่มซำค่ะ
ติ่มซำแล้วสูตรตัวนี้ยังไงอะคะพี่ไปแบบคิดปิ้งยังไงอะคะพี่ไอเดีย
ใช่จ้ะ ลองทำกินค่ะแล้วก็ปรับปรุงสูตรเอาเองค่ะ
ลองทำกินก่อน อ๋อ
ใช่
โอเค
ว่ามันรสชาติมันได้หรือยังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
2
4:30ครับ ถึงประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มครับไม่เกิน4 ทุ่มก็ปิดแล้วครับ
เธอพริกกระเทียมให้เขาหน่อย
รีวิวคนกินด้วยนะ
2
ว่าจะไปรีวิวที่ไหน
1 2
ครับผม
จ้าพี่ได้แล้วค่ะ ชึบ เดี๋ยวนะคะ0 0 0
เทียมพริกได้อ๋อ
0 4
ตัดเอาก็ได้ค่ะนี่
จ้ะเรียบร้อยค่ะ
เลือกได้ตัดเอาได้แบบนี้ค่ะ
35 35 70 35 35 70 140 140กับอีก90
230
จ้ะอันนี้ไม่มีปลาร้านะคะสี่ถุงนี้ไม่มีปลาร้านะจ๊ะนี่จ้า
ลูกค้าเยอะเลยค่ะ ตัดเอาได้เลยนะคะเอากี่อันกี่อันนะคะ
ได้จ้ะนะคะ
อืม
ค่ะปลาร้าอยู่ใต้นี้ค่ะ
800 กว่าพวงนะคะคุณผู้ชม
นี่จ้ะ ชึบ
ปลาร้าแยก อันนี้ต้องเสียตังค์ป่ะ ไม่ต้อง
ไม่เสียจ้านี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ ทำเองค่ะ
ขอถุงนะจ๊ะ
05 05ไม่พริกกระเทียมเอาไม่พริกกระเทียมให้เขาชุดหนึ่งนะ
เอาไหนอ่ะ
05แป๊บนึงนะคะ
อันนี้หกอันนี้6 พวง6ชุดไปยังครบยัง
ครบแล้วค่ะ
นี่ค่ะ หน้าศาลตรงนี้นะคะ
05กี่พวง
นี่ค่ะ
แป๊บนึง
อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
5พวงเท่ากัน
อยู่หน้าศาลชลบุรีเลย
ไม่ถึงอันนี้สาม
อ้าว อันนี้ก็3เหรอ
ไม่รู้เธอยังไม่ได้ตัดใส่เลยใช่ปะ
ยังจ้ะ
อันนั้นก็สาม
งั้นแยกให้เขาก่อนเดี๋ยวสักครู่นะคะ5กับ5ไม่พริกไม่กระเทียม1พริกกระเทียม1
น้องคะน้ำพริกปลาร้า 10 บาทใช่ไหมคะ
แบ่งมาเลยจ้ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าเยอะเลย
ได้จ้ะ
ก็ห้าเหมือนกันใช่ปะ
5เหมือนกันค่ะ
สองถ้วยนะคะ
จ้าพี่อันนี้เผ็ดจ้ะพี่
อันไหนเผ็ดไม่เผ็ดคะ
อันนี้เผ็ดค่ะ
แล้วอันนี้คะ
ที่ครับ
อันนี้เผ็ดจ้ะพี่อันนี้ไม่เผ็ดจ้ะ
ยาว
5กับ 5
ยังเหลืออีกนะยังเหลืออีกชุดนึง
เหลืออีกพวงนึงเหรอ
ใช่
โอเค งั้นเดี๋ยวขอจัดคิวต่อนะ นี่ไม่พริกไม่กระเทียม05ไม่พริกไม่กระเทียม06พริกกระเทียมได้
70อ่ะ
แล้ว1 1 0 7 10แยกพริกกระเทียม ของพี่เขาข้างหน้า08เป็น10พวงนะคะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
08เราได้08
07กำลังจะลงจ้า05 06ค่ะ นะคะใช่ค่ะอันนี้ไม่พริกไม่กระเทียมพริกกระเทียมจ้ะ จ้า ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่แล้วนะศูนย์เท่าไหร่แล้วคะ
07จ้ะ
จ้ะกี่พวงจ๊ะ4
บรรยากาศดีนะคะคุณผู้ชมใครที่มาเที่ยวเนี่ยแวะได้นะคะ
จ้ะ นี่ค่ะ อ๋อนี่นะคะ
4 พวง
ลงไปแล้วค่ะ
ได้จ้ะพริกกระเทียมใส่ได้ไหมจ๊ะ
อันนี้ของเรานะคะ
ค่ะ สักครู่นะจ๊ะ
ทางร้านนี่ไม่มีเนื้อนะพี่เนาะมีแต่หมู
ไม่มีครับหมูอย่างเดียวจ้ะ
มีแต่หมูจ้า1 2 3 4 5 6
กระเทียมนะคะ
7 8 9 10
พริกค่ะ โอ้
ชึบ0 9 6 4 5 6
น่ากินมากค่ะ ค่ะ ได้แล้ว
คิว09ขอพริกเยอะหน่อยนะ คิว09เดี๋ยวขอพริกเยอะหน่อยนะ
07แยกพริกกระเทียมนี่เถอะอันนี้นะ
จ้าจ้า
เอาเก็บตั้งงาน
ชึบ
ปลาร้าสับ นี่นะคุณผู้ชมเขามีปลาร้า นี่นะอย่าลืมนะ
อร่อยนะครับทำเองนะครับ
แยกพริกกระเทียมค่ะ
หมักเอง ไม่ร้อนเราปิดได้เลย
คิว07ค่ะ10
เจ้าแล้วเนี่ย มานี่ได้ไปกี่
1 1 1 2 3 4 5
ดังไปเลยนะ
เรามีที่กัดหมา
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
นี่ครับของปลานี่
จ้ะ
ไม่ไปหลายที่เหรอแล้วจะคุ้ม
อ๋อมาจาก ก็คือไป
ข้าวหนึ่งปลาเผ็ดหนึ่ง
นะ มาค่ะคุณผู้ชมได้มาแล้วอันนี้10พวงนะคะนี่เดี๋ยวเรามาชิมกันกับปลาร้าสับรสแซ่บนะคะนี่นี่นี่น่ากินมากที่ร้านเขาจะแบบมีพริกมีกระเทียมทอดให้แบบนี้เลยนะแบบทอดให้แบบนี้เลยสุกๆแบบนี้เลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาชิมกันมาจ้าข้าวเหนียวมาโตย ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้า เป็นสันคอนะคุณผู้ชม หมูนุ่มมาก อร่อย หมูนุ่มแล้วหมักดีด้วย เดี๋ยวขอชิมน้ำปลาร้าหน่อย ข้าวนุ่มมากเลย ไม่แปลกใจที่ลูกค้าเยอะขนาดนี้ บอกเลย เด็ดจริงค่ะ อีสานแท้เค็มนัว เด็ดอะพริก ด้วยความแข็งพริกขี้หนู หอม ปลาร้าสับก็ดี อย่าลืมปลาร้าเด้อคุณผู้ชมมา หัวอร่อยอ่ะ อร่อยเกินคุณผู้ชมอร่อยมาก หิวข้าว <laughs> อร่อยค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคุณผู้ชมประทับใจอ่ะ ให้คะแนนนะให้คะแนนเต็ม10เลยอ่ะอร่อย10บาทอันนี้100นะเยอะเลย ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตาต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะใครที่มาเที่ยวนะคะ ก็มาแวะได้นะคะ หน้าศาลชลบุรีเป็นตลาดโต้รุ่งนะคะขายที่นี่ทุกวันค่ะตั้งแต่4 โมงเย็นนะคะไม่เกิน2 ทุ่ม3 ทุ่มนะคุณผู้ชมอร่อยมากเลย ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะใครมีร้านเด็ดร้านดังร้านไหนที่อยากจะให้ไปคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อร่อย